ฉันถือกล้องให้เธอเธอถ่ายเธอรีวิว มาฉันถือให้
เออใช่
เปลี่ยนใหม่ไหมออกก่อนไหม
ไม่ไม่ออก สวัสดีครับ ตามที่เราตกลงกันไว้นะครับ วันนี้ผมจะมาเป็นคนรีวิวนะครับ เมื่อวาน
แล้วเธอจะขยับมาทำไมกล้องมัน
เมื่อวานเราตกลงกันไว้ว่าผมจะเป็นคนรีวิวนะครับ วันนี้เรามากันที่ร้านที่คิวยาวที่สุดในประเทศเชียงใหม่นะครับ ชื่อร้าน อู้กระโจ เอ้ย โอ้กระจูเอ้ย ถูกแล้วนะครับนะครับ
ใช่แล้ว
เพราะว่าเมื่อวานคุณเชอรี่นะครับ
อืม ทำไมฉันทำไม
สวัสดีครับ ผมชื่อ ปันกี้นะครับ จะมารีวิวแทนคุณเชอรี่นะครับ
อืม
ชื่อรายการวันนี้นะครับ ปันกี้ เสร็จใน
สามนาที
สามวินาที
<laughs> เกินแล้วแหละ คลิปนี้ยาวอ่ะไม่เสร็จอ่ะ
อ้าว สวัสดีครั
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ เอาหยุดหยุดหยุดยัง
หยุด ใช่ไหม
ทำไมครับ ไม่รู้พี่หรือน้องน่าจะน้องแหละ
แล้วไหนบอกจะสั่ง
ปรากฏว่าวันนี้ไม่มีคิวนะครับ เป็นต้องขอบคุณคุณ โควิดนะครับทำให้เราไม่มีคิวนะครับ ผมเดี๋ยวเชิญข้างในครับ หยุดหยุดหยุด
ข้าวผัดผักรวมสับสองนะครับ
ใช่ไหม ต้องสั่งสามตัว อ่า
อะไรนะข้าวผัดผักรวม
แล้วก็ อะไรทีโบนอะไร
แล้วก็อะไรทีโบน
สเต็กทีโบนนะคะ
อะไรทีโบนฮะ
ไม่ใช่อันนี้เนาะ
ตอนนี้จะเป็นซี่โครงเบบี้แบ็ค
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ทีโบนนะแล้วมันเลือกเลือกอะไรได้มั่ง
อืม
ข้างเคียงได้ค่ะ
มีอะไรมั่งนะ
เป็นฟรายมันหวานมันบดข้าวผลไม้ของทอด
ข้าวผลไม้ของทอดมันหวานมันบด เป็นไฟราย
อันอันหลังมีอะไรนะ ข้าว
มีข้าวเป็นฟรายมันหวานมันบดผลไม้แล้วก็ของทอดครับเลือกได้หนึ่งอย่าง
หอมทอด เอามันบดแล้วกันฮะ นี่ทีโบน
เอาอะไรเพิ่มอีกไหม
แค่นี้แหละ ก็เห็ดสามอย่าง
อันนี้อันนี้เอาอะไรเพิ่ม
ไม่ไม่เอาอะไรนะ
ไม่เอาแล้วครับ แววแวว
ยังจะถ่ายเหรอ
ถ่ายถ่ายถ่าย ภาษาเหนือเขาเรียกถอก
ออก
อ่ะถอกถอกถอก เราเรียกเอามาโฮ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 รวมกันเงี้ยเหรอ
สลัดโฮ
เหมือนแกงโฮะอ่ะ
สลัดโฮโฮ
รวมนะ
<laughs> เออ
แต่ว่ารวม
วิธีกินแบบชาวตะวันตกนะครับ เราต้องกินเอ่อซุปก่อนนะครับผม
เดี๋ยวถือให้ก็ได้
วันนี้ผมจะเป็น คน
มันแบบมันซูมมากอ่ะ
รีวิว ใช่
เป็นไงคะรสชาติ
ร้อน
<laughs>
หลังจากนั้นนะครับเราต้องกินสลัดต่อ
อืม เป็นไงคะสลัดรสชาติ
ผักที่นี่นะครับสดมากนะครับ
อืม
มาจากไร่เลยนะครับ
อ
สดกืว่าที่กรุงเทพมากเลยนะครับ
ม อ๋อ
ไม่ต้องใช้รถไฟความเร็วสูงเลยนะครับ เรารอรถไฟความเร็วสูงมากี่ปีแล้วนะครับก็ยังสร้างไม่เสร็จ
ต้องรออีกสักสิบปี
ต่อไปนะครับ
มา ข้าวข้าวผัด ข้าว
ข้าวผัดผักรวมนะครับผม
ใช่ นึกว่าเป็นผัดที่จริงเขาเรียกว่าข้าวข้าวราด ข้าวข้าวกล้องใช่ปะ ไรเบอรี่ไรเบอรี่
ข้าวกล้อง
กินกับข้าวไรเบอรี่
ข้าวกล้องเป็นอย่างนี้นะครับข้าวกล้องนะครับนี่คือการเข้ากล้องนะครับ
อ้าวเหรอ กวนกวน
ข้าวกล้อง
กิน กินลองชิม เป็นไงคะเข้ากันไหมลงตัวไหม
เข้ากล้อง เข้ากล้อง
เป็นไงคะรสชาติ
เข้ากล้องมาก
อืม
นี่คือการเข้ากล้องอร่อยมากครับผักสดมาก แล้วก็น้ำมันหอยคือแบบว่า
อ่ะ อ่า
หอมน้ำมันหอยมาก
อืมอืมค่ะ โอเคค่ะ
สด
เราเราเรามากินกันต่อเถอะค่ะ
เยอะ
นี่ไม่โกงใช่ไหม
สะพานโกงนะฮะสะพานโกง
เราฝากเก็บ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อันนี้มาจาก
อันนี้เอาไว้ทางนี้ไหม
ซี่โครงหมู วัย กำลังเจริญพันธุ์นะฮะเป็นหมูตัวใหญ่มากนะฮะ มาแล้วนะครับ ทีโบนและไส้กรอก
อืมน่ากินมาก มาชิม
หั่นก่อนไหม
ก็ให้ฉันหั่นใช่ไหม
ครบแล้วนะครับ
มาเดี๋ยวหั่น มาเดี๋ยวหั่นให้
ครบ ครบแล้ว
หั่นให้เราชิม
ครบแล้วอย่าเลิกนะ
ไม่เลิก ไปกดผิดใช่ไหมเถอะถ่ายใหม่อะ
นี่คือทีโบนอะไรไม่รู้น้ำราด
คล้ายแบบ
ลองชิมนะครับ
เออลองชิม
ต้อง ต้องดูก่อนครับ แบบเชฟเอียนนะครับ
<laughs>
ความสุก เป็นแบบเวลดันนะครับ แล้วก็ เป็นเนื้อหมูทีโบนนะครับ จากหมูคุโร
บุตะเหรอ
บูตู้
<laughs> ชิมชิมได้ละ เป็นไงคะรสชาติ เหมือนหมูน้ำตกไหม ลาบอีสานเนี้ย เหมือนหมูน้ำตกเลยแหละ ทำไมคนนิ่งไปคะ
ขอคิดคิดก่อนคิดก่อนว่าจะพูดอะไร
<laughs> หรือว่ารสชาติไม่ถูกปาก
ก็เป็นหมูอะครับ
หมูน้ำตกอ่ะ
ครับ
เออ
ครับ
โอเคค่ะ
แค่นี้ครับ สะพานโค้ง
แล้วนะครับคุณลูกค้าได้รับรายการอาหารและเครื่องดื่มครบถ้วนแล้วนะครับ
ครับผม
อืมระวังค่อยๆเป็นไงคะ เป็นไงอะหอมไหมคะ
หอมกลิ่นซอสบาร์บีคิวและน้ำผึ้ง
อ่าชิมค่ะ เป็นไงคะรสชาติ เคี้ยวอยู่
สวัสดีสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับ
มีรสชาติของหมู
<laughs> มันคือหมูค่ะเป็นไงคะอร่อยไหมคะ อันไหนอร่อยสุด อันไหนอร่อยสุด
เชอร์รี่อร่อยสุด พอ กิน และนี่คือไส้กรอก จากบูชเชอร์
ค่ะ เป็นไงคะแตกต่างไหมคะ อร่อยไหมคะ
ได้รสชาติของ ไส้
ไส้กรอก
และหมูบด
<laughs> ค่ะ
จบการชิม
โอเคค่ะ